สิบโมงครึ่ง
สวัสดีครับเรามาอัปเดตเรื่องของน้ำท่วมสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่อำเภอหางดงและสันป่าตองนะครับตอนนี้เวลา สิบโมงยี่สิบสามนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องอัปเดตกันก่อนนะครับก็ตอนนี้มีมวลน้ำจากแม่ท่าช้างนะครับตอน แปดโมงครึ่งเนี่ยน้ำเพิ่มขึ้นสูงมากๆนะครับน้ำจากแม่ท่าช้างจะเดินทางมาถึงในโซนของบ้านแหวนก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนพื้นที่ลำน้ำแม่ท่าช้างนะครับตำบลบ้านแหวนตำบลหางดงตำบลหนองแก้วนะครับนี่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันจากน้ำแม่ท่าช้างด้วยนะครับน่าจะมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงเที่ยงครึ่งประมาณนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลำน้ำแม่ท่าช้างตำบลหางดงในส่วนของเทศบาลตำบลแม่ท่าช้างนะครับแล้วก็ตำบลบ้านแหวนแล้วก็ตำบลหนองแก้วนะครับระวังรองรับน้ำในส่วนนั้นด้วยนะครับยกของขึ้นที่สูงไว้เลยแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเห็นน้ำน้ำฝนตกเยอะแล้วก็จะมีน้ำป่ามาค่อนข้างเยอะนะครับของมช.ตอนนี้ก็เป็นน้ำท่วมขังอยู่ซึ่งน้ำมช.โซนสุเทพทั้งหมดเนี่ยครับก็จะลงที่คลองชลประทานใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยโดยปกติถ้าเกิดไม่ใช่สถานการณ์วิกฤตนะครับคลองชลประทานจะระบายน้ำอยู่สองจุดก็คือจุดแรกก็คือจะเป็นคลองที่เขาจะใช้ชื่อว่าหนึ่งซ้ายสิบเก้าซ้ายซึ่งตรงนั้นน่ะจะไปออกที่ประตูน้ำป่าแดดครับแต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำปิงมันสูงกว่าประตูน้ำป่าแดด แล้วเราก็ไม่มีเครื่องสูบทำให้เราต้องปิดประตูตรงนั้นแล้วอีกทางออกหนึ่งก็คือทางประตูน้ำแม่ขานซึ่งตอนนี้ก็ออกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำแม่ขานเนี่ยสูงขึ้นมากกว่าค่าวิกฤตที่ห้าเมตรนะครับทำให้ตอนนี้เราต้องระบายน้ำจากตำบลสุเทพทางส่วนของมชเนี่ยไปลงที่คลองยี่สิบสามซ้ายยี่สิบสามซ้ายอยู่ตรงไหนครับก็คือจะอยู่ตรงแยกน้ำบ่อหลวงที่จะไปออกไปสู่ตำบลหานแก้วตำบลทุ่งต้อมตำบลหนองตองแล้วก็ไปออกสู่แม่น้ำปิงที่ สถานีสูบน้ำที่แม่ของนะครับซึ่งปัญหาตอนนี้เราก็ทราบกันดีว่าระดับน้ำปิงมันค่อนข้างสูงเราต้องปิดประตูน้ำทั้งหมดทำให้น้ำมันระบายออกไปได้ช้ามากๆทำให้น้ำ ในพื้นที่เรามันท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆคำถามนี้ได้รับมาเยอะมากๆว่าทำไมน้ำปิงมันลดแล้วแต่ว่าน้ำในพื้นที่เรามันถึงเพิ่มอยู่เพราะว่าฝนต้นน้ำหรือว่าฝนในพื้นที่ของเรามันมาเพิ่มเรื่อยๆครับแต่ว่าเราไม่สามารถระบายออกน้ำปิงได้น้ำจะเริ่มลดลงก็ต่อเมื่อน้ำปิงเนี่ยลดลงถึงระดับที่เราสามารถเปิดประตูน้ำได้อันนี้ชัดเจนแน่นอนว่าน้ำจะระบายออกได้อย่างรวดเร็วนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมได้ประสานเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาประจำไว้ที่ตำบลหนองตองนะครับหนึ่งเครื่องตอนนี้ทำงานอยู่หนึ่งเครื่องและจะมาเพิ่มอีกสองเครื่องแล้วก็ที่ตำบลแม่กานะครับตอนนี้เอาไว้ที่ป้อมตำรวจทรายมูลนะครับมีอยู่สองเครื่องด้วยกันนะครับก็จะช่วยบรรเทาได้ในส่วนหนึ่งนะครับทีนี้ก็ต้องมาเฝ้าระวังกันต่อนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อขั้นต้นของไลฟ์นะครับตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำป่าไหลหลากจากลำน้ำแม่ท่าช้างนะครับนี่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับน้ำน่าจะมาถึงในช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งประมาณนี้นะครับในลำน้ำแม่ท่าช้างโซนตำบลบ้านแหวนเทศบาลตำบลแม่ท่าช้างตำบลหางดงนะครับแล้วก็ตำบลหนองแก้วนะครับตอนนี้ต้องรองรับน้ำไปด้วยแล้วน้ำทั้งหมดของแม่ท่าช้างก็จะไหล ไปสู่โซนตำบลศพแม่ขาที่ปัจจุบันก็ท่วมหนักอยู่แล้วเพราะเราไม่สามารถระบายออกไปสู่น้ำปิงได้นะครับแม่ศพแม่ขาเนี่ยจะหนักมากๆเพราะว่าตอนนี้เขารับทั้งน้ำจากน้ำปิงแล้วก็รับจากน้ำจากบนดอยฝั่งแม่ท่าช้างไปด้วยนะครับวันนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ให้เห็นภาพคร่าวๆประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะครอบคลุมของอำเภอหางดงและสันปะตองนะครับอาจจะตกหล่นไปสักเล็กน้อยในของอำเภอหางดงจะมีโซนสันผักหวานด้วยนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นบ้านวังตาลนะครับที่ท่วมค่อนข้างสูงเลยเนื่องจากเราไม่สามารถระบายน้ำไปสู่น้ำปิงได้เนี่ยครับนี่คืออีกปัญหาหนึ่งเราพอน้ำปิงปัจจุบันเนี่ย ระดับเหมือนจะลดลงและทรงตัวเนี่ยเพราะว่า มันมีน้ำมันหนุนเพิ่มจากที่เขาล้นเขื่อนเราอาจจะเห็นข่าวเท็จนะครับที่บอกว่าทางเขื่อนแม่งัดมีการเปิดประตูน้ำอันนี้เขาไม่ได้เปิดประตูน้ำที่เขื่อนนะครับแต่ว่าเขาจะปล่อยให้น้ำมันล้นออกจากสปิลเวย์หรือว่าล้นออกจากสันเขื่อนออกมาเองซึ่งระดับ น้ำตอนนี้ที่ผมเช็คล่าสุดนะครับเช็คกับทางสอบจ.ที่ในโซนนั้นนะครับก็บอกว่าตอนนี้มีน้ำสูงกว่าสปิลเวย์ประมาณสามสิบหกเซนติเมตรนะครับก็คือไอ้สามสิบหกเซนติเมตรตรงนี้แหละที่มันไหลลงมาลงน้ำปิงมาเรื่อยๆแล้วก็หนุนเสริมมาเรื่อยๆทำให้การลดลงของน้ำปิงเนี่ยมันช้าลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปเราก็หวังว่าน้ำปิงมันจะลดลงอย่างรวดเร็วมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อให้น้ำในตัวเมืองที่มันท่วมอยู่ในโซนตำบลศพแม่ขาตำบลหนองตองตำบลแม่กาตำบลทุ่งต้อมตำบลมะขามหลวงแล้วก็ตำบลสันผักหวานนะครับแล้วที่กำลังจะมาเพิ่มอีกจากแม่ท่าช้างในตำบลหางดงตำบลบ้านแหวนตำบลหนองแก้วเนี่ยได้สามารถระบายออกน้ำปิงไปได้แล้วก็คลี่คลายปัญหานี้ให้ได้ครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นภาพคร่าวๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยว ผมกำลังเดินทางไป ที่ตำบลศพแม่ขาต่อครับไปดูสถานการณ์ต่อวันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่ผมลงพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มเนี่ยทุกที่ที่เราไปเนี่ยเราจะเห็นเจ้าหน้าที่ทำงานตลอดเวลาเจ้าหน้าที่หลายท่านเนี่ยทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบจะไม่ได้นอนด้วยซ้ำตรงนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยครับวันนี้ก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้ครับ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า